สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สิบเก้า แท่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะผลปรากฏว่านะครับปิดแท่งเขียวแต่ทำได้แค่ lower low นะครับพอหลังจากนั้นก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมทำให้นะฮะ รอบสัญญาณการพักตัวนี้นะครับอ่ากินเวลาไปแค่สามแท่งนี้เนาะก็ประมาณไม่ถึง สองพัน จุดนะครับนะนะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับจะเป็นการขึ้นที่เข้าสู่โซน over มากกว่านะครับก็คือมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอีกไม่เยอะนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเป็นรูปไหลขึ้นเป็นรูปภูเขานะกำลังขึ้นเนิน นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงเลยนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะก่อตัวและก็ลดลงบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเราเรียกว่า demand effective expansion นั่นเองนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นตามระบบยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีกชุดหนึ่งนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับตามระบบตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วก็สักประมาณพันกว่าจุดนะฮะเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่บริเวณนี้บอกว่านะครับนะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะฮะกำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่ากึ่งกึ่งเลือกทางผลปรากฏว่านะครับเขาเลือกทางเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ อาทิตย์ที่แล้ววิเคราะห์ไว้แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับว่าเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับก็แปลว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าเริ่มเคลียร์แล้วนะครับเราเรียกว่าเคลียร์ซูเปอร์นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยู่ในโซนซูเปอร์เหมือนกันนะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้อีกไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะเขากลับตัวในโซนนี้แล้วก็เราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสจะทำ higher high ขึ้นไป test ได้อีกชุดแต่ใน week นี้นะครับภายใน week นี้ก่อนนะฮะเพราะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับมีการพักจบรอบนะฮะนี่มีการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังรอเลือกทางแล้วนะครับว่าจะเดินทางต่อหรือว่ากำลังจะย่อกลับลงนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นจะเป็นการค่อยๆไหลขึ้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับแท่งต่างๆนะครับแรงซื้อขายนั้นจะอยู่เป็นแท่งเล็กๆสั้นๆป้อมๆเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นนะครับแรงซื้อแรงขายก็พอๆกันนะครับก็ การเคลื่อนที่ก็จะไม่เยอะเรารู้เพียงว่านะครับเขาเป็น ลักษณะนะครับ pattern trend ขาขึ้นที่เป็นกรอบแคบๆหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า sideway up นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเอาตรงนี้เลยนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบสองแท่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บนนี้บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็มีอยู่อีกระดับนึงเลยทีเดียวผลปรากฏว่านะครับย่อตัวลงจริงๆนะครับแล้วก็จบรอบด้วย Action Market ตรงนี้นะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะเหมือนจะมีซูเปอร์นะตรงนี้นะฮะแล้วก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งจุดนะแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะไม่เยอะแล้วเพราะว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์การขึ้นที่เป็นโซน over นะครับอันนี้นี่ก็จะเป็น overbought นะครับนะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะก็เริ่มก่อตัวแล้วนะครับเริ่มก่อตัวขึ้นมาชัดๆนี้นะฮะนะฮะตลาดตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะตอนนี้อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วนะครับก็ยังคงจะคงที่อยู่นะฮะส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับใครเรียนไปแล้วเรื่อง ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหากเขาจะขึ้นต่อเขาจะทำ pattern ที่ถูกต้องนะครับหากเขาจะลงเขาก็จะย่อกลับลงมาให้หลุดในโซน พักตัวนี้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับทีนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินภายในอาทิตย์นี้นะครับภายในอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่เรารอคอยกันมาเดือนละครั้งนะฮะเป็นข่าวตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ หมวดที่หนึ่งนะฮะก็คือข่าว non farm นั่นเองแต่ non farm นี้นะครับเกิดในวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะฮะ non farm payroll อ่านะฮะ non farm employee นะครับ payroll อยู่ข้างล่างนะฮะแบบนี้นะครับ ผลการคาดการณ์นะฮะผลการคาดการณ์อันนี้นะครับค่อนข้างจะออกมาดีนะครับออกมาดีนะครับผลการคาดการณ์ออกมาดีที่เหลือก็เป็นข่าวเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อย่าทรงๆแล้วก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะเมื่อดีเลยทีเดียวแต่นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในทางเทคนิคนั้นนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพักตัวนะครับเหมือนจะสวนทางกันนิดหน่อย นะฮะเขาจะสวนทางกันนิดหน่อยเมื่อมีโอกาสสวนทางกันแบบนี้นะครับเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าหากเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นด้วย Action Market หากเขาจะลงเขาจะลงก็ด้วย Action Market จะต้องรอให้หลุดโซนนี้ไปก่อนนะครับหากเขาจะขึ้นเขาก็จะทำ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องนะฮะมีโอกาสจะย่อโตลงได้พันกว่าจุดถือว่าน้อยนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะฮะแต่หากเขาจะลงนะครับหากเขาจะลงเขาจะต้องทำ pattern นี้ ย่อโตลงมาเกิน สองพัน จุดนะครับเกิน สองพัน จุดเราถึงจะวางแผนในการเปิดออเดอร์กันนะครับแต่เขาจะขึ้นเขาจะมีโอกาสนะถ้าเขามีโอกาสขึ้นนะครับ pattern เขาแค่ พันห้าร้อย นะฮะ พันห้าร้อย กว่าจุดแต่นะครับทองคำเคลื่อนตัวพันกว่าจุดอันนี้ถือว่าไม่แรงนะครับถือว่าน้อยเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยฮะเขาจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามันสวนทางกัน เรากลับขึ้นไปดูใน time frame ที่ daily นะครับรอบสัญญาณนะฮะเขาเป็น pattern trend ขาขึ้นที่ชัดเจนขึ้นมา สองหมื่น จุดแล้วนะครับนะฮะแต่ลักษณะการเคลื่อนที่นี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดจากการนะฮะเดินทางค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวแต่ละรอบนะฮะแต่รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับดังนั้นนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้นะครับมีโอกาสแค่ทำให้พักตัว นะครับไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีจะจะทำให้ย่อตัวลงมาแรงๆอันนี้นะครับแรง เพราะว่าสวนทางกับในทางเทคนิคนะครับดังนั้นนะครับในการเทรดอาทิตย์นี้นะครับจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหากจะตามสัญญาณ Action Market จะเป็นการตาเป็นสัญญาณที่ทำให้ตลาดเกิดการพักตัวทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟพักตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่การกลับเทรนที่ชัดเจนนะฮะแบบนี้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆแกะสัญญาณไปตามสัญญาณที่เป็น real time นะฮะ real time ประกอบกับเทคนิคนะครับเขาถึงจะเดินทางได้แต่หาก real time มันสวนทางกับในที่เป็นเทคนิคจะทำให้กราฟเกิดการพักตัวนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอ วิเคราะห์ได้นะครับพอนึกนึกออกนะครับนะฮะแบบนี้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับเรียนกลุ่มออนไลน์ประจำเดือนก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่ มีประโยชน์กับนักลงทุนเพื่อนๆนักลงทุนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ